แค่หิน
เจ้าเจ้า
แค่บล็อก เอ้าเพลงหยังมีชื่อว่าจังใด
กอนลำคอนสวรรค์เนาะ
คอนสวรรค์
โดยบ้านซอกเจ้าเจ้า
บ้านซอก
โดย มันเป็น ลำแบบบ้านๆเฮาเนาะขออนุญาตบาดคำเด้อ
โดย
ผู้ข้าก็ สิได้
เป็นหมอลำบ่เดี๋ยวนี้
บ่สมัครเล่น
สมัครเล่น
เจ้า
ขายบังโม่ไปน้ำลินไปน้ำ
โดย โดย
ก็คักคักฉันจัดไปให้ในเพลงหนึ่ง
บ่าวเตียงทองเอ้ยพุ่นกะพี่พี่กะน้องปองดองเอ้ยเจ้าหักแกนย่ามเมื่อถูกน้อยากแค้นนั่นวานเดินเจ้าซอยกัน เฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
บ่มีแนวติ
นี่แล้วย่ามเมื่อถูกน้อยากให้เฮากะแบงน้อกันกินเอ้ยบ่าวเตียงทองเอ้ยคนเรามีสัมพันธ์จึงอยู่น้ำนอกันใดเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
ใส่
เอาซ้ำนี่
จบเลย
โดยเอาซ้ำนี่
กำลังมวน
โดย พ่อหอมปาก
อ๋อไปแนวนี้
โดย
เฮ้ยอะแนวนี้เนาะ
ซอยซอยพี่น้องพังซอย
เอาช่วยบาทหนึงเนี่ยช่วยให้บาทหนึง
ซอยซอยพี่น้องพังซอยนกแต่กระบินความน้องผือ <laughs> พ่อแล้ว
เอาใช้กระโตนะ
อ้าวคันได้มันบ่ตลกได้บ่าวเอ้ยคันเอาต่อไปมันบ่ตลก
เอาก็ให้มันชุดนะเบิ่งกว่าบาทหนึง
เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละ
กินข้าวน้องพือจักสิเฮ็ดได้ไร
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้อบ่าวเตียงเด้อ
โดย
ให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนบ่าวรอรอวันรอคืนเลย
เนาะช่างว่าแท้นี่ เอาซะนะ
ชงไหม
บ่อย่าเผาเฮาท่านได้ไปก็ได้
เจ้า
เจ้าคิดว่า เอาแซ่บที่สุดในเฮา200,000นี่เอามังมูนี่จัดไหมเฮา200,000
จัดไปจัดไป
มันสิได้จักมากก็แล้วแต่เจ้าสิจัดให้เฮา
โดยเอากรอบๆหวานๆเลย
กับกรอบบหวานๆโดดปลูก โอ้ยฮ้อนๆต้องกินบักมูเย็นๆนี่เนาะ
เจ้า
ยังใช้ถุงทาเลยอันนี้
เอาของแนว
จักกี่ชื่อบ่ชื่อรถใช้ทาเลย
บ่แล้วคน งามๆคือบ่าวหล่อๆนี่ก็คือสิชื่อช่อยค่อย
เราขายเป็นได้เนาะ
โดย
วิธีเทคนิคพ่อค้าเนาะ
เพราะว่าอันโฮมนี่ก็แก้แชกอยู่นี่อบเอา
เจ้านั้นบ้าอีหยังขอถามหน่อย
ก็ดีใจหลาย
บ้าอีหยัง
ก็สิแม่นก็เคยเห็นบ่หรือได้ในโทรศัพท์
เดี๋ยวนี้ก็ติดตามอยู่เดี๋ยวนี้บ้า
ติดตามก็ต้องฮู้เต้ข่อยชื่อหยัง
นะ
ฮะ อันนั้นเบิร์นเราติดตามแล้วน่ะเนาะ
คลิปกันนำเสนอ บ้าอีหยัง ครับมีอยู่
แม่นบ่ บ่เตียงทอง แม่นบ่
เจ้า
เอ้ย
ต้องเอาสามหน่วยเลย
ฮะ สบายดีพี่น้องไอ้ซื้อหมกโม่ไปฝากย่ายเพิ่นกัน
เจ้า
มากจักหมื่นจักแสนน่ะนี่
มาก20,000 กีบเงินลาวขนม
หมากซ้ำ กระปั้นนี่ก็ได้
เออ
20,000พุ่นน่ะ
โดย
บ่เชื่อเจ้าหรอก
ซีมโลด ซีมได้ มักหมู่บ้านเฮาเองปากช่องสองคนละหาน้ำ
มาแต่ปากช่องพุ่น
โดย
มาไกลแท้
โย่ ไกลแล้วเนาะ
อยู่พุ่นมันหมูมีมงลงหมดด้วยนะโอ้
โดยมันหลายหลายคนปลูกบ่าวเว้ย
ได้มาขายพี่
ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้องเด้อ
โต
ซีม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  มักหมูข่อยหวานดีแซ่บอร่อยได้ใครแล้วกินชื่นช่อย เงินมันหมื่นปีได้บ่าว
เอาไหมเอาไหมเอาบาทหนึงเอาไหม
มักหมูของผู้ข้านี่หวานดีแซ่บอร่อยใครได้กินแล้วชื่นช่อยเงินมันหมื่นปีได้บ่าวเตียงทอง
โอ้ย
ขอบใจหลายๆ
สาธุ ยื่นมันหมื่นปีโอ้ย100 ปีก็เพราะเราหมื่นปีมันก็สิอยู่จังไดเนาะ
จัดไป100 ปีก็ได้ ตามคำ
ลองเบิ่งกันพี่น้อง
เจ้าบ่อยากให้เรารับไหมฟัง ให้เรารับไหมฟัง
ต้องสิเป็นในหมอลำ
ลำได้บ่
ให้เรารับลองเบิ่งได้บ่ได้ก็ให้เราลองเบิ่ง
ว่า
จะชื่อช่วยหาหน่วยไปเพลงหนึ่ง
โดย
เพลงหยังบอกไปเลย
เอาลำบัดชอก
ว่าเอาไปว่า เจ้าภูมิใจนำเสนอเลย เจ้าคิดว่าเพลงอย่างม่วนที่สุดเดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องได้ฟังเลยจัดมาโลด
โดยผู้ข้าลำพื้นบ้านศิลปะ
โอ้มีหยังก็ได้นะ
โดย
ไปทา <laughs> รถแกหิน
เจ้า
แกบอก เอ้าเพลงหยังมีชื่อว่าจังใด
ก่อนลำคอนสวรรค์เนาะ
คอนสวรรค์
โดยบ้านซอกเจ้า
บ้านซอก
โดย มันเป็น ลำแบบบ้านๆเฮาเนาะขออนุญาตบาดคำเด้อ
โดย
ผู้ข้าก็ สิได้
เป็นหมอลำบ่เดี๋ยวนี้
บ่สมัครเล่น
สมัครเล่น
เจ้า
ขายบังโม่ไปน้ำลินไปน้ำ
โดย โดย
ก็คักฉันจัดไปให้ในเพลงหนึ่ง
บ่าวเตียงทองเอ้ยพุ่นกะพี่พี่กะน้องปองดองเอ้ยเจ้าหักแกนย่ามเมื่อถูกน้อยากแค้นนั่นวานเดินเจ้าซอยกัน เฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
บ่มีแนวติ
นี่แล้วย่ามเมื่อถูกน้อยากให้เฮากะแบงน้อกันกินเอ้ยบ่าวเตียงทองเอ้ยคนเฮามีสัมพันธ์จึงอยู่น้ำน้อกันใด เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
ใส่
เอาซ้ำนี่
จบเลย
โดยเอาซ้ำนี่
กำลังม่วน
โดย พ่อห้องปาก
อ๋อไปแนวนี้เฮ้ยยะเฮ้ยยะแนวนี้เนาะ
ซอยพี่น้องพังซอย
เอาซอยบาทหนึงเนี่ยซอยให้บาทหนึง
ซอยพี่น้องพังซอยนกแต่กระบินความน้องผือ พอแล้ว
เอาใช้กระโตนะ
เอาคันไว้มันบ่ตลกได้บ่าวเอ้ยคันเอาต่อไปมันบ่ตลก
เอาก็ให้มันชุดนะเบิ่งกว่าบาทนึง
เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละ
กินข้าวน้องพือจะกินได้ไร
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้อบ่าวเตียงเด้อ
โดย
ให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนบ่าวรอวันรอคืนเลย
เนาะช่างว่าแท้นี่ เอาซะนะ
ชงไหม
บ่อย่าเผาเฮาท่านได้ไปก็ได้
เจ้า
เจ้าคิดว่า เอาแซ่บที่สุดในเฮา200,000เนี่ยเอา มังมูนี่จัดไหมเฮา200,000
จัดไปจัดไป
มันสิได้จักหมากก็แล้วแต่เจ้าสิจัดให้เฮา
โดยเอากรอบๆหวานๆเลย
กรอบๆหวานๆโดดปลูกเองบ่
ปลูกเอง ปลอดสารพิษบ่มีเคมี เด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดีเจ้า เพราะว่า
บ่มีเคมีนี่ฮะ
บ่มีคันมีเคมีตัวนี้บ่จับบ่ลาย แมงไม้บ่มาทำลายของเฮา เฮาใช้แรงงานลูกเต้าลูกหลานซอยปีนข้าหมุดข้าเมง
คือเบี้ยวแท้เฮ็ดให้ก้อยงามๆนึกว่า
เจ้าเอาตัวใหม่ตัวงามๆ
เอาตัวงามๆนี่เบิ่งคนมางามๆนึงก็ให้
คนก็ผู้ขายก็งามผู้ซื้อก็รอ โอ้ยลูกเต้า อุดหนุนขอมกขอบใจหลายๆผู้ข้าฮ้อนแดดแล้ว
มาแต่เหิงแล้วพ่อ
ทิศหนึ่งล่ะ
นอนอยู่เส้นละบาทนี่
นอนคดนอนคู่นี่
นอนคู่ แต่กระบาบกระเบาะเท้
แม่นลีได้คดตามเงาไม้นี่ นอนคดคือนอนพันสะดุ้งตืดตัว จนได้ลูกแก่ทื่นเดี๋ยวหาว่ายันแบ่กินหมักหมู <laughs> เบาเตียงมาเมามานี่ก็ไข่เลยเขาหน่อย
โอ้ย พ่อรับประกันเลย ปลอดสารพิษเป็นบ่
เจ้า โดยผู้ใดอันชื่อมาแล้วลางคนก็กลับมาชื่อคือเก่า
มันสิได้อยู่ประมาณจัก10หมากบ่
โดย
แม่นๆพุ่นนะ
ชิดมากแต่น้ำใจแม่ค้ามีอีกแถมให้เบาเตียง
มีให้เสมอ
โดยมีให้เสมอ2 4 6 8 9แล้ว
บ่เพราะว่าบ่เตียงนี่มักถ้าว่า บ่เตียงเคยปลูกคือกันถ้าว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์แม่นบ่
มัน ปุ๋ยแบบขี้หมูนะเบ้าแบบบ้านๆเฮาขี้หมู แล้วมา
ยานี่เป็นน้ำยามักเอาแม่นบ่มักเอาเอง
เจ้า
เนี่ยค่อย
แล้วก็เอ็มร้อยที่เฮ็ดให้ผ้าหวาน บ่ใส่ตัวอื่น
กาแฟจะใส่อยู่บ่
บ่ได้
แสดงว่ายังบ่เคยใช้
โดย
เฮาเคยใส่กาแฟ
เจ้า
ว่าอย่าปลากาแฟ ได้
บ่อิ่มร้อย จะสูบ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบว่าไงคือออร์แกนิกไงนะพี่
เจ้า
บ่มีสารพิษ
หมู
เจ้าปลูกเองหรือว่าไปรับมา
ปลูกเองแต่ได้จ้างค่ารถเพิ่นมาผู้ค้า
เอาอีกแสนนึงเอา
จัดไปแม่ยา
เอามา
โดย
เอาไปฝากพี่ฝากน้อง
นี่แถม
มัดพ่อมัดในเฮาน้ำนี่เพราะยังมันกิ้งกรุงกุ้งกล้วยไปนะโดย
อันนี้ สุดสมิธนี่แถมไปแล้ว
เบิ่งเอานี่ มันหัว
เปลี่ยนให้
ปูก้นรีบนะ
เพิ่น
เป็นแบบนี้แหละ
บ่
บ่เอาตัวหัวงอให้เพิ่น คน
นี่แบบนี้
คนหล่อต้องเอาหมากงาม
เลือกเองเลือกเองเลือกเอง
เอาสอง
เลือกเอง เลือกมาโหลด
จังมากนะ15เนาะ นี่ไล่ถ้วย
ให้เพิ่น
หันแบบนั้นงามนี่ อาก้อยนี่แหละ
จัดไปอย่าให้เสีย
เลย มะเร็งมันแฉบบางหมู่เจ้าสิเสียข่อยสิมาหลัก
<laughs>
เสียงหัว
คัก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 ขอบุกขอบใจหลายๆเด้
เลยได้พ่ออะไรบ่จักหมากแล้วหั่น
อ โดย
2 4 6 8 10
อันนี้แถมหน่วยหนึ่ง
12 14
สุดสองก็แถมให้บ่าวอีกหน่วยหนึ่ง้
โอ้ 14 10 โอ
สุดแรกก็แถมให้อีกหน่วยหนึ่ง
ย ไอ้
ฮักบ่าวเตียงค่อยสิว่าแนวนี้ อันพ่อใหญ่นี่อยากลุบแล้ว บ่าวเตียงผัดได้กำไร เบิ่งไอ้อันให้เจ้าหิวเบิ่งนี่แขนจนกงค่อยหิวเงินเจ้าบัด
เบา
ต่อยลอยต่อยลอยต่อยลอย
ลมพัดก็ไป
โดย
โอ้ยลุบแล้วเราอ่ะ
อันนี้เจ้าด้วยเจ้าได้กำไรที่สุดได้นี่
บัดค่อยพัดได้นัก
แม่น
ใช้รถกันนักอีก
แม่น
เจ้าพัดได้หน่อยๆนึง
โดย
ตาย
แต่บ่เป็นอย่างค่อยดีใจหลาย ที่บ่าวเตียงมาอุดหนุนช่วยค่อย
โดยยังสิมีมาอีกอยู่บ่เดือจังไดนี่
เบิดนี่พ่อบ่
เบิดนี่พ่อละบ่
มักพบหมู่เฮานี้
มันมาขายมังโม่อยู่นี่แล้ว
เบิดชุด
สิบอกพี่บอกน้องให้มาผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวมาซื้อได้นี่ได้
เจ้าเพราะว่าเบิดแล้วสิเมื่อเอาอีก
บ่ได้ยอม
บ่ยอม วันนี้รายละ10รายละ5 บาท
อ๋อลดลงอีก
ลดลงอีก เอาโปรโมชั่นเด้บ่าวเตียงมาชื่อ ภูมิใจเนาะ
นำเสนอ
ภูมิใจเสนอ
โดย
พุ่น
มักมู
เดี๋ยวเบิ่งกล้องพุ่น
เจ้าไว้หน้าตาบ่ดี
ผ่านไปผ่านมาชื่อได้อยู่ใช้บอกหันบอกพี่บอกน้องได้หั่นน่ะ
ผ่านไปผ่านมาซื้อได้อยู่สามแยกนาไซทองเด้อเจ้า
เมืองหยัง
เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
โอเค
บ้านนาทรายทอง
บ้านนาทราย
พ่อใหญ่เดินพ่อใหญ่เดิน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 
พ่อใหญ่เดิน
เจ้า
บ่แม่นเดินดงเดินป่าบ่
บ่
โอ้ยเนาะ
เดินสิไปเดินไปใช้ก็ขับมาก็ขับมาหาเมียคือเก่า
ไว้ เนาะ
โดย
เพิ่นนอนก็นอนอยู่หน้าห้องการได้เลยพี่น้องนี่เนาะ
โดย
ห้องการตำรวจรถบ่ย่านหยัง
โดย
ตำรวจคุ้มครอง
เจ้า
ฟังแหละเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่
โอ้
เจ้าเจ้าเจ้า
ย มา
เอาลุมด้วยช่วยกันแม่เจ้าหิวมาช่วยเพิ่น
โอ้ย
โอ้ยดีใจหลายเด้บ่าวเอ้ย
ดีใจร้ายบ่
โดย
พี่น้องนะ
โอ้ยอึบอึม
ป้า
ขอบใจขอบใจขอบใจ
มา
ขอบใจขอบใจ อึบ
อึบโอเค
รุ่นหมอลำเก่าแล้วมันรถจักเติบอยู่นะ
หมอลำเก่ามาขายเลย
สมัครลิ้นผู้ข้าก็ได้แบบนี้แหละ
โอ้ยสมัครลิ้นก็คักกว่านี้ก็เอาแล้ว
เอาขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อพ่อมีชื่อว่า
โดย พ่อใหญ่สุเดินพิมพ์ประสงค์
พ่อใหญ่ชุเดินพิมพ์ประสงค์
เจ้า
และก็ทั้งเม
แม่เวียงสวรรค์
เวียงสวรรค์ มาแตะปากซองละหาน้ำ
โดย เจ้า
เนาะมาขายหมักแตงโม
โด ย
หวานหอม
หวานหอมแซ่บอร่อย
แต่ว่า แซ่บอร่อย
เจ้า
ไทยก็มานำ
เจ้าเจ้า
เสียดายแต่มันแดดช่องนิดนึงนะพอเนาะ
โดย ก็นี่แหละจังหวัดนะ มันถูกมันยากแล้วก็มันแดดเช้ามันฮ้อนมันยังก็ดีใจหลายบ่เตียงมาอุดหนุนช่วย
โดยโดยโดย
ก็ขอบใจหลายๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะเจ้าเดินทางปลอดภัยสบายดีเจ้า
โด ยโดยโดย โดย
หน้าที่การงานเวียกงานอันใดก็ให้ลุ่งลุ่งลุ่งลุ่นเดินขึ้นไป
สา
สาธุขอบใจหลายๆเด้อ
ธุโดย ผ่านไปผ่านมาพี่น้องเอ้ยสามแยกบ้านนาเอ้ยบ้านนาไส้
โดย หน้าทราย
พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่แหละถ้าว่าขึ้นมาตะพุ่นก็จะอยู่ซ้ายมือลงมาตะเวียงจันทน์อยู่ขวามือมองแยกกกตำสา
โดย
ไง
แมน
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ผมก็ห่มแกกแชก
อยู่นี่แหละ ผมแกกเซ่
สามแยกดาวทรายทอง <laughs> โดย
บ่ต้องห่วงนี่ มาผ่านไปผ่านมีกล้องวงจรปิดพร้อมนี่
ครบสามอัน
แนมซ้ายแนมขวาพวกแม่นไปเลยทั้ง
ผู้ ติดอยู่กก
นั่น
หัวก็มี
ไม้ผู้
ก็มี
นี่ทั้งหัวก็มี
พุ่นก็มี
นั่นก็มี
พี่น้องนี่เนาะมีเขากล้องวงจร
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่พอเราจะมาขายจะนี่หรอกบ่ย่านคนหลักบังมู่เนาะ
โดยเพื่อนให้ความปลอดภัยหลายอย่างเขาหน่อย
เอาพี่น้องไปป้าเด้อพอเด้อบัดนี้เด้อสบายดีเด้อโดยโดยโดย
เอา โดยอยู่ดีมีแห้งขอบใจหลายๆเด้ อทีมงานเด้อบ่าวเด้อให้
เจ้าเจ้าเจ้า
ประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป
สา
ให้สื่อมวลชนได้อาศัยไปเพิ่งเบิดบ่าวเตียงเอ้ยสาขอบใจขอบใจขอบใจ
โดยโดยโดย ไปบ้านนี้
ไป แล้วทำไปเลย
ประตูเราจะไปใส่ก่อนนะ
ห่วยลืมไม้เด้นี่
โดยโดยโดย
ส่งไม้คนได้ เพื่อนสิเมื่อดงพุ่งนี้
ไปบ้านลงพุง
โดย
เจ้าจะไปหาไพ่ประตูสบายดีเด้อประตูเด้อ
หาบุญมาวัดบุญมา
ไปหาพ่อบ้านบุญมาพี่น้องเจ้ามาแต่ไสน่ะ
บุญมาพี่น้องบ่เชี่ยวบ่เอ้ยน้องบ่
อาศัยมาแต่เวียงพวก
มาแต่เวียง
มาแต่เวียงบ้านอยู่เวียงบ่
พออยู่สวรรค์พี่บ้านนะสิไปเวลาน
จะไปหาเวลานบ้านลงพุง ไปสนะฮะสิพานเข้าไปส่ง จะจักอยู่ว่าเฮือนซานเพิ่น
รู้จัก
โอเคโอเคไปฮะไปส่ง โดยโดย
นอกแต่ว่าน้องก็ได้
มาไว้นอกก็ได้มา ข้างในมันเต็ม อันนี้บาตูน แมนมาขึ้นพี่ก็ได้เพาะมา เพาะมาขึ้นพี่ ไปพี่น้องเลยสิ พาทั้งประตูเพิ่นมาตะเวียงไปหาร้านมาประตู โอ้ยโดย
บุญมาผู้บ้านบุญมา
พ่อบ้านบ้านหนองพุ่ง มาตะเวียงบ่พ่อไปอยู่เวียงบ่ พ่อไปอยู่เวียงบ่
ไปอยู่นั่นก็ไปหาพี่น้องแล้ว
อ๋อแต่บ้านอยู่สวรรค์เท่านี้ อ๋อรถลัดรถไปนี่บ่มีรถใช่บ่มีรถเข้าบ่
บ่มีรถเข้าไปในบ่
ที่อยู่ก็จะหาเป้าอันนั้น
ก็มวยขี่น้ำ
เพิ่นมวยขี่น้ำ
เออ มันใกล้เลยก็ยา
คือว่าใจดำใจกำแท้เนาะ โอ
ติดรถเข้าไปใน้ซื่อกันเนาะ
ผมจะไปคืนไปซะ
อืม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 
ไปก็ไปซะว่า
อืมอืม
เอาทงยางมาใส่ไปแล้ว
อื
ไปซะ
ม
ว่าได้จังหวัด
อืมอืม
บอกไปเขา ก็โอ้ยไปใกล้ๆแล้วช่วยนี่ก็ใครละบ่
อืมโดยโดย
ใครนะมานะ
โดย เฮ็ดได้เนาะเพิ่นบ่ให้ไปนำก็อย่าเพิ่นแหล้ว
น้ำก็ยาแล้ว
อืม
ไปให้น้ำไป
อืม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 เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาสิไปส่งเนาะไปเบิ่งฮอดใกล้ฮอดบ้านเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เขาก็
จื้อได้อยู่บ่พ่อบ่งเฮือนเพิ่น ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
หอมเลยนี่
จำช่วยเขาบ่ได้
จำซอยเขาบ่ได้บ่
เอ้ย
เนี่ยถาม
เฮือนถามเฮือนพ่อบ้านก็ได้เนาะ
โดย
เอาพ่อบ้านหยังก็
คุณมาบุญมา
พ่อบ้านบุญมา
โดยขอถามในเฮือนพ่อบ้านบุญมาน่ะอยู่วังใดก็
เอาเข้าซอยข้างหลังเนาะ
น่ะจะกันกับมีไส้น่ะ
ขอบใจขอบใจ
โอ้ยขอบใจได้
มาแตะหึงละบ่พ่อ
ฮะ
มาแตะดนละบ่คือบ่จือ
เออมาจะโดนเดี๋ยวด้วย
เออ บินหน้าใส่กันกับมีไซว่าซั่น
หอมนี่ละหอมตัวที่หอมหอมนี่แหละ
โดย ครับพี่
หอมแรกเลย ดึกจักหมอลำต้น
หอมนี่ละ
เราเริ่มพี่น้องอ่ะนี่เด้ดงพุ่ง
เออลืม
โอ้
มาตรงพุง
ตรงข้ามมันจัง
ตรงข้ามก็มีไซ
โอ้
โอ้มีคนขนส่ง
เนาะ
ธรรมดา
ธรรมดาได้หมู่บ้าน
นี่ละยังนี่ละ
บ้าน
นี่เลย
บ้านเรายังบ่มี
อันนี้บ่พ่อ
เออนี่ละ
คักแน่บ่นี่เนาะ
หลังนี้เนาะ
ไปฉันเข้าไปในเฮือนโลดฉัน
หลังนี้หรือหลังนั่นตัว
หลังนี้บ่
นี่
อันนี้แหละ
ตกนึกว่าหลังนั้นนะบ่เตียง
เราก็งงนะผมว่าเราเอามายังนี่ล่ะบ่
รถไฟบ่เตียง
โดยไป ไป ใช้บาทนี่ แม่นบ่พ่อ แม่นอยู่บ่ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮาเอาให้เฮาเอาให้
แม่นบ่
<laughs> อึบ โดย สบายดีเด้อ โดยพอดีเจอพ่อแล้วอยู่บ้านนาไส้ผมมีรถเข้ามาแล้ววะก็เลยมาส่งเนาะ
มาส่งแม่คนหล่อเห็นแต่ในหู
โอ้ยก็บ่รอปานใดแหละ เพราะเขาวัดเขาว่าอะไรนี่แหละ
ช่วยเหลือพี่น้องนี่แหละ
อ๋อ
ใจดีขนาดนี้ว่ะ
อันนี้เฮือนหลานดิเราว่าไปหาหลานว่าซั่นแหละ เป็นเพื่อนพ่อบ้านนี่เนาะ
กินเลย
อ๋อหลังเฮือนไผสหลังงามแท้น่ะ
เพื่อนน้องสาว
อ้าวพี่น้องเอ้ย มู4-5 ล้านบาทพู้
โอ้ชั่วโมงนี่แม่ได้เห็น
อ๋อ
เจ้าปูน
โอ้ยโหดโพ
แพงเลยกับรันแพงช่วงอ่ะช่วงนี้โอ้ยบ่ได้
ก็คือเม็ดจะมี3 ปีบ่นี่
โพดโพเนาะ พี่น้องเอ้ย โดยอะไรแหละบ่เป็นหยังนะเฮาสิพาไปเวียกแน่เดี๋ยวสิ โดย อึบ มองแยกบ้านนาไส้เห็นพอดี เห็นประตูแล้วนั่งรอรถไปใช้ว่ะ แล้วว่าสิไปดงพุ่งแล้วว่ะเอ้าเฮาก็สิเข้าดงพุ่งอยู่ว่ะนี่เด้อพอเด้อพา สู่กันกินปาโต
ใจเราเด้อล่ะ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวนี้นะ
โดย
พลังเด้อ
สาธุ
เห็นอยู่อันนี้ ไปหาสัมภาษณ์หัน ออกไอ้เท่าอัน
โดยโดยโดย
เตียงว่าเตียง นี่นะ
มาตลอดแล้วบ้านนี้ฮะก็มาตลอดอยู่ฮู้จักอยู่เนาะ มาหลายปีแล้วแหละ
หลานชาย
เป็นล้านนี่เนาะ ทาง อ้ายเพิ่นนี้พี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย ไปแล้วชนะเฮาฟ้าวเด้อพ่อเด้อฟ้าวสิไปเวียกต่อเด้อพ่อเด้อโดยโดยโดยเพิ่นท่านั่นอยู่โดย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 
งานคนดังเนาะ
โอ้ยไปป้าเด้อร้านบ่ร้านอ๋อ โดยโดยไปพี่น้องเอ้ย โอ้ทหารย่ำพลึกดีเราเนาะเป็นตาย่านแท้นี่
ตุกติกบ่ได้
ไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิขอตัวเดินทางต่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิไปพุ่นแหละหาแม่ตู้ยายเอเนิร์ดอายุ120ปีพุ่นแหละพอดีสั่งดินบล็อกมาให้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเจอพ่อลุงเพิ่นก็เลย อาสามาส่งเราแล้วบ่มีรถมาก็สิมาหาหลานชายเราเพื่อพี่น้องเอ้ยหลานชายก็เป็นพ่อบ้านบ้านดงพุ่งนี่แหละเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
ไป่ะเดินทางค่ำแหละ